ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์ทุกคนนะครับ พบกับผม NA Trade เช่นเคย เดี๋ยววันนี้นะครับจะพาไปดู Trade Breakdown EP สอง กันครับว่ามีแนวคิด logic หรือกระบวนการคิดเนี่ยในมุมมองของ ไอ ซี ที แล้วก็ Quarterly Theory กันยังไงนะครับ อันดับแรกนะครับเราจะสังเกตว่าบริเวณตรงนี้นะครับ เนื้อเทียนเนี่ยได้ทำการปิดต่ำกว่าบริเวณเนื้อเทียนของแท่งเทียนขาขึ้น เท่ากับว่าตอนนี้ครับแรง sell ในตลาดเนี่ยมีมากกว่านะครับ นิดนึงก็มองได้นะครับ เท่ากับว่าแท่งเทียนถัดไปนะครับ มีโอกาสที่จะขึ้นไปเนาะ retest นะครับ แท่งเทียนล่าสุดนะครับ แล้วก็ลงไปหาบริเวณ buy side หรือ sell side liquidity นะครับ แต่ในเคสนี้ก็จะเป็น sell side นะครับ เพราะว่าอยู่ข้างล่างเนาะอันนี้เป็น time frame day นะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะ top down ลงมาดูใน low time frame นะครับ เพื่อให้มันเห็นความชัดเจนของรายละเอียดแท่งเทียนมากขึ้นนะครับว่าอ่าตอนนี้ราคาเนี่ยมีโอกาสลงไปเคลียร์ sell side หรือลงไปส่งมอบราคาที่ไหนได้บ้างนะครับเนาะเป้าหมายแรกเลยเนาะถ้าเราจะ sell ลงไปนะครับ จาก direction ภาพใหญ่นะครับ เราก็จะ sell ลงไปหาที่บริเวณ low นี้นะครับอันนี้เห็นชัดมากที่สุดเนาะหรือจะมองลงไปหาแถวแถว fair value gap ตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่ตรงนี้จะมี fair value gap ซ่อนอยู่นะครับอ่าหลังจากนั้นนะครับ เราก็จะเริ่มเห็นว่าราคาเนี่ยครับทำอะไรครับ accumulation เนาะชัดมากเลยเนาะ accumulation นะครับทำ manipulation เนาะแล้วก็ตอนนี้อยู่ใน phase ของการ distribution นะครับ ซึ่งเราจะ sell ลงไปหาที่ key price level นะครับ key price level ของเราเนี่ยก็คือ sell side liquidity หรือ fair value gap นะครับ เพราะว่าราคาเนี่ยจะต้องลงมาส่งมอบราคาที่บริเวณ fair value gap นะครับ อันนี้คือเรามองเนาะว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้นั่นเองนะครับ หลังจากนั้นนะครับ พอเราได้ direction ภาพใหญ่แล้วเนาะ ก็ลองลงมาดูที่ low time frame ดูว่าตรงนี้เนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมไหม หลังจากที่เรา top down ลงมานะครับ เราจะเริ่มเห็นรายละเอียดชัดเจนมากขึ้นเนาะ อันนี้เป็น order block ของ day ใช่ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ใน phase ของการ distribution ของราคาใช่ไหมครับ ถ้า phase ของการ distribution ของราคาเนี่ยอ่าตรงนี้เราเห็นอะไรไหม ตรงนี้นะครับ นอกจากจะเป็น fair value gap ของ สี่ ชั่วโมงแล้วเนี่ย ตรงนี้ยังเป็น equal low นะครับ เปรียบเสมือนกับ magnet นะครับ เป็นแม่เหล็กเนาะที่เราต้องโฟกัสนิดนึงนะครับ อาจจะถึงก็ได้ไม่ถึงก็ได้ แต่ว่ามันก็อยู่ในระดับ discount ของราคาแล้วเนาะสิ่งที่เราจะทำนะครับ คือเรารอราคานะครับ เฉลยก็คือรอราคาเนี่ยขึ้นไปหาที่บริเวณ Key Price Level เหมือนกัน ก็คือ Order Block ชุดนี้นะครับ ผมจะมองเป็นการรวบแท่งเทียนนะครับอ่าอันนี้ของ day เนาะ Day เป็น order flow ขาลงใช่ไหมครับ จินตนาการของเราเนี่ยเราจะรอให้ราคานะครับขึ้นไป ก็ทำแบบนี้นะครับ อารมณ์มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากจะเห็นหลังจากนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเรารอช่วงเวลาที่มันเหมาะสมแล้วก็ราคาถึงไปถึง Key Price Level ครับ เราก็จะมอง sell กันเนาะ หลังจากนั้นนะครับให้เรารอที่ราคาที่ Key Price Level นะครับ ช่วงเวลาที่ผมจะโฟกัสเป็นช่วงเวลาแรกเลยนะครับ ก็คือช่วงเวลาประมาณตีสองนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าตีสองเสร็จปุ๊บเราค่อยไปรอเล่น รอเทรดอีกทีนะครับ ช่วงเวลาแปดโมงครึ่ง เก้าโมงครึ่งนะครับ ที่เป็นช่วงเวลาของ นิวยอร์กเนาะ ซึ่งตีสองเนี่ยมันเป็นเวลาของ ลอนดอนนะครับ เราต้องการเห็น High หรือ Low ของแท่งเทียนรายวันนะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะรอแท่งเทียนตีสองนะครับ รอไปที่ประมาณเวลาตีสองเนาะ ตีสองหรือยัง ยังไม่ถึงนะฮะ รอไปก่อนครับ ตอนนี้ราคาขึ้นมาอยู่ที่บริเวณ Key Price Level นะครับของ สามสิบ นาทีเนาะ ซึ่ง ถ้าเป็น หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ สามารถใช้แบบ การรวบแท่งเทียนนะครับ แบบนี้เนาะ แล้วก็ ตีที่บริเวณเนื้อเทียนนะครับ ตรงนี้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาเรียกว่า mean threshold นะครับ อันนี้คือเป้าที่เรามองไว้เนาะว่าราคาเนี่ยมีโอกาส distribution ลงมาเนาะ ตอนนี้ราคาเนี่ยได้มาแตะอยู่ที่ Key Price Level เนาะ แต่เราจะรอดูอาการที่บริเวณตีสองนะครับ ที่ สามสิบ ชั่วโมงก็จะเห็นรายละเอียดที่มากขึ้นเนาะ ตรงนี้นะฮะ รอครับ อ่ะ ปฏิกิริยาแรกเนาะที่เราเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมันมี แรงเทขายลงมานะครับ อ่ะเยอะค่อนข้างที่จะเยอะเลยเนาะหลังจากที่เขาขึ้นไปแตะที่บริเวณ Key Price Level เนาะอาจจะไม่ถึง order block ของแท่งนี้นะครับ แต่พอเราดู หนึ่ง ชั่วโมงนะครับ แท่งเทียนเนี่ย บ่งบอกว่าราคาเนี่ยมีแรง sell เข้ามาเนาะตั้งแต่แท่งแท่งนี้แล้วนะฮะ แท่งนี้เนาะอ่าคือ ราคาปิดเนื้อเทียนเป็นสีดำนะครับ มีทิ้งไส้ไว้ข้างบนเนาะแล้วก็มีเนื้อเทียน อยู่ข้างล่างนะครับ อีกแท่งหนึ่งก็เทลงมานะครับ แต่ยังไม่เข้าช่วงเวลาครับ เราก็ยังไม่เล่นนะแต่ลองสังเกตดูนะครับว่า ตรงนี้ราคาเริ่ม เปิดแฟร์เปิดเผย fair value gap เนาะ ไว้เป็นแบบนี้นะฮะ เราก็รอต่อไปครับ ทีนี้เห็นไหมครับว่าราคาเนี่ยเมื่อเวลาเขาเปิดเผย fair value gap เนาะเดี๋ยวราคาเนี่ยก็จะ มาทำการ retracement นะครับเพื่อปิด เอ่อ liquidity void หรือว่า fair value gap นั่นเองนะครับ ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้เนาะอารมณ์เหมือนสายฟ้านะครับ ไป เดี๋ยวเรารอตอนนี้เขาตีสองนะฮะเรารอดู ความชัดเจนนะครับจาก บริเวณ fair value gap ตรงนี้เนาะว่าสามารถดันราคาเนี่ยให้ อยู่ต่ำกว่า fair value gap ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าสามารถผลักดันราคาให้เกิด แรง sell ได้เนี่ยเราจะทำการเข้าเทรดนะครับ ตอนนี้เนี่ยเราเริ่มเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยมัน มีแรง sell เข้ามาในตลาดแล้วเรียบร้อยนะครับ อ่ะ แล้วก็รอดูต่อไปครับว่าตลาดจะเฉลยแบบไหนเนาะ ซึ่งตรงนี้นะครับถ้าเราอ่าน price action ดีๆนะ เราจะสังเกตนะครับว่า ก่อนที่เขาจะลงมานะครับเขาเคลียร์ buy side liquidity เนาะทำเป็น turtle soup นะครับ หลังจากนี้ก็รอครับ ราคายังไม่สามารถปิดเนื้อเทียน แรงขายที่แข็งแรงได้นะครับ จะสังเกตว่าปิดแท่งเทียนเนื้อเทียนสีดำก็จริงนะครับแต่ยังไม่สามารถปิดต่ำกว่าแท่งเทียนก่อนหน้าได้เนาะเราก็รอนะครับ อ่าตอนนี้ราคานะครับ เป็น imbalance เนาะได้แท่งได้ expansion ลงมานะครับเป็น imbalance ที่ค่อนข้างแข็งแรงนะครับเหมือนที่บอกไว้ก่อนหน้านี้เนาะว่ามันจะเป็นลักษณะแบบสายฟ้านะครับหลังจากที่ขึ้นไป rebalance ที่ fair value gap นะครับ สิ่งที่เราสามารถทำได้หลังจากนี้นะครับ ก็คือรอเห็น trade setup นะครับจริงๆสามารถ เข้า entry ได้แบบ aggressive ตรงนี้นะครับแต่ว่า stop loss เนี่ย จะอยู่กว้างพอสมควรเลยนะ อันนี้ก็ มันเป็นเรื่องที่ขึ้นอยู่กับการเทรดของแต่ละคนนะครับว่าจะสามารถรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่เนาะ จากจุด stop loss นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะเห็นว่าราคาเนี่ย มี การขึ้นมา retest นะครับอยู่บริเวณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของแท่งเทียนก่อนหน้าเนาะเพื่อทดสอบว่า imbalance ตรงเนี้ยแข็งแรงหรือเปล่านะครับที่จะผลักดันราคาเนี่ยลงไปหา sell side liquidity ข้างล่างเนาะแล้วก็พวก fair value gap ข้างล่าง ของเป้าใหญ่ของเรานะครับ หลังจากแท่งเทียนนี้ปิดเนาะเราจะได้ fair value gap มาหนึ่งอันนะฮะ เป็นสิ่งที่เราควรจับตามองนะครับ แท่งเทียนแท่งเทียนนี้นะครับบอกบอกว่ามีแรงขายเข้ามานะครับแล้วก็ fair value gap เนี่ยสามารถผลักดันราคานะครับลงไปต่ำกว่า fair value gap ได้นะครับ ตรงนี้ confirm แล้วนะครับว่าสามารถผลักดันราคาเนี่ยลงไปหา sell side liquidity ได้นะฮะ ดังนั้นสิ่งที่เราควรทำคือเราจะเข้าเทรดนะครับ stop loss อยู่ที่ไหนถ้าเป็นผมผมจะเอาไว้ที่แท่งเทียน imbalance นะครับ เพื่อเหนือหรือว่าเหนือ fair value gap ก็ได้นะครับ ตรงนี้เนาะอาจจะเอาวางไว้ที่สวิงก็ได้นะครับแต่ อาร์ อาร์ ไม่ค่อยคุ้มเนาะ ดังนั้นผมจึงเลือกเอาวางไว้ที่ imbalance นะครับเพราะ imbalance นี้แข็งแรงเนาะ อาร์ อาร์ เราจะอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า นะครับหรือใครจะเก็บที่ สอง อาร์ ก็ได้เนาะ ในเคสนี้ผมเก็บที่ สอง อาร์ นะครับ หรือมีอีกวิธีหนึ่งนะครับการตี standard deviation นะครับ การหาเป้าหมายนะครับ สอดคล้องกับสอง standard หรือสี่ standard พอดีเนาะ อ่า ถ้าเราเชื่อมั่นนะครับว่าเออเนี่ยคือเป้าหมายที่ถูกต้องของเราละในการ distribution ลงมานะครับ เราจะทนเราต้องอดทนถือออเดอร์ให้ได้นะครับ อ่ะนี่คือสิ่งที่ตลาด reaction กับ entry ของเรานะครับ ที่เราเข้าไปเนาะ อันนี้นะครับก็จะเป็น logic ที่เราใช้ในการเข้าเทรดนะครับ ง่ายๆนะครับ step หรือว่า checklist ที่เราต้องทำเลยก็คือ ดูว่าราคาเนี่ยจะไปที่ไหนนะครับแล้วตอนนี้ราคากำลังทำอะไรอยู่เนาะก่อนหน้าเนี่ยเกิดอะไรขึ้นมาบ้างนะครับ ถ้าเราเห็นอ่า เอ เอ็ม ดี Pat เอ เอ็ม ดี pattern นะครับ หรือว่าการเกิดแท่งเทียนแท่งใหม่เนี่ย เราสามารถใช้ order flow แบบนี้นะครับ ในการเข้าเทรดได้เนาะในรูปแบบของ ไอ ซี ที นะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ ผมจะมาเสริมเรื่องของมิติทางด้านของเวลานะครับ ซึ่งผมจะใช้ quarterly theory นะครับ ตอนนี้นะครับเราจะสังเกตว่าราคาเนี่ยอยู่ใน phase ของการทำ distribution ใช่ไหมครับ แต่ว่าราคาเนี่ยมันยังไม่ถึงเป้าเนาะ ผมก็เลยมองว่าตรงนี้นะ สามารถเป็น phase ของการ continuation เพื่อไปเคลียร์ equal equal low ข้างล่างได้นั่นเองนะครับ ซึ่งตรงนี้ผมจะมองให้เป็น x นะครับ x เท่ากับ continuation นั่นเองนะครับ ซึ่ง x เนี่ยสามารถออกได้ สอง แบบเลยนะครับ ก็คือการ reversal หรือ continuation นะครับ อันนี้ก็คือต่อจากเรื่องก่อนหน้าเนาะอ่าอันนี้ก็จะเป็นมิติทางด้านเวลาที่ผมใช้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือที่ผมบอกเนาะ คือช่วงเวลาที่ผมจะโฟกัสช่วงแรกก็คือตีสองเป็นต้นไปนะครับตีสองถึงตีห้านะ ตลาดของลอนดอนนะครับ ซึ่งเราจะสังเกตว่าเมื่อช่วงถึงช่วงเวลาที่สำคัญนะครับ ราคาก็จะไปแตะที่บริเวณ key price level นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็รอเทรดได้เลยนะครับ เห็นไหมอ่าตรงนี้เนาะ recap จากอันเมื่อกี้เนาะทุกๆอย่างก็จะเริ่มสอดคล้องกันเป็น fractal นะครับ ไม่ว่าจะทางด้านมิติของเวลาแล้วก็ราคานั่นเองนะครับ เสริมอีกมุมมองหนึ่งนะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนเทรดเป็น Market Maker Buy หรือ Sell Model เนาะหรือ เอ็ม เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม นะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็น Original Consolidation เนาะซึ่งราคาเนี่ยก็จะมาเคลียร์ได้แบบสะอาดหมดจดนะครับ ตรงนี้เนาะผมมองว่าเป็น stage หนึ่งนะครับ first stage นะฮะตรงนี้เนาะถ้ามองเป็น market maker นะ ตรงนี้นะครับผมมองเป็น second stage เนาะอันนี้คือ stage สุดท้ายนะครับที่มาเคลียร์ equal low อ่าอันนี้ก็จะเป็นภาพมุมมองของ market maker sell model นั่นเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆ หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆเนี่ยไม่มากก็น้อยนะครับ และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปวิดีโอคลิปหน้าที่จะออกมาเรื่อยๆด้วยนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย